สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพลฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับฝากถึงเหม่งเกิบที่ดาวอังคารล่าสุดนะเหม่งเกิบออกมาบูลลี่ลุงพลขอออกมาตอบกลับเหม่งเกิบที่ดาวอังคารมันบอกว่าลุงป้าน่ะจัดวันเด็กโปรโมททุ่งนาลานองค์ปู่ ตอบกลับไอ้ควายเอ้ยเขาไม่จำเป็นต้องโปรโมทหรอกเขาดังมานานแล้วเพียงแต่ว่ามึงน่ะดังสู้เขาไม่ได้แล้วอีกอย่างเขาเป็นคนดีเขาไม่ได้เป็นคนชั่วอย่างมึงมึงทำอะไรสู้เขาไม่ได้สักอย่างเลย แล้วยังมีหน้ามานั่งพูดว่าลุงป้าเขาโปรโมทหลอกลวงสังคม ไม่เคยเห็นใครเชิดชูจำเลยมึงเป็นทนายที่ดาวอังคารยังไม่มีคนเชิดชูมึงเลยนี่ขนาด เขาน่ะเป็นจำเลยนะเขายังมีคนเชิดชูมีคนรักทั่วโลกมึงเป็นทนายมึงยังไม่ได้ขี้เท้าเขาเลย มึงน่ะลองคิดดูว่าเขาหลุดพ้นจากคำว่าจำเลยเมื่อไหร่ มึงได้ฝังดินไปได้เลย มึงนี่ชิดซ้ายไปเลย ไอหัวไม่มีขนที่ดาวอังคารขนาดเขาเป็นจำเลยเขายังจะได้ขนาดนี้น่ะ ยังจะดังได้ขนาดนี้เพราะอะไรเพราะสังคมเขารู้ว่ายังไงลุงป้าเขาไม่ได้ทำ มึงน่ะแต่มึงนะ มึงนี่แหละนั่งโง่อยู่คนเดียวนั่งเลอะเทอะอยู่คนเดียว ที่มึงบอกว่าพนันกับผมไหมล่ะว่า จำเลย288จะติดคุก เอางี้ดีกว่าลุงกับป้าไม่ติดคุกแต่มึงน่ะจะถูกเมียจับได้ก่อนว่ามึงมีเมียน้อย นี่แหละอีกไม่นานน่ะเมียมึงก็จับได้ เกินเยียวยากับมึงจริงๆยังมีหน้าไปว่าผู้นำชุมชนว่าเขาน่ะจะกินงบเรื่องการจัดวันเด็กโดยที่ผู้นำชุมชน ไม่ต้องลงทุนอะไร ลุงกับป้าเป็นคนจัดให้ แล้วกล่าวหาลอยๆว่าผู้นำชุมชนจะกินงบวันเด็กผู้นำชุมชนนี่เขาน่ะเขาดีเขาไม่ได้อัปรีจังไรเหมือนมึงน่ะที่จะกินทุกอย่างความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายนิทัศน์ได้พูดไว้ดังนี้ครับหลังจากเกิดเหตุเมื่อพฤษภา63ลงไปในพื้นที่หลายชุดด้วยกันแต่ปรากฏว่าที่พักไม่พอต้องไปพักที่โรงเรียนกกตูมซึ่งเป็นโรงเรียนที่ ยังเปิดสอนอยู่มีห้องน้ำที่นอนชุมชนพักอยู่ได้ชั่วคราว ส่วนโรงเรียนกกอกเองนั้นไม่มีครับ นักเรียนน่ะน้อยเลยไปรวมกับกกตูม ก่อนจะถึงกลางเดือนมิถุนาฝ่ายผู้เสียหายหรือผู้สูญเสียออกข่าวมาตลอดว่าไม่ใช่ลุงพลไม่ใช่ลุงพล ถ้าลุงพลน่ะโดนเมื่อไหร่ จะไปเป็นพยานให้ แล้วใหม่ๆน่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เพ่งเล็งไปที่คนขี่มอไซค์บ้าง คนเพี้ยนๆบ้าง คนนอกหมู่บ้านบ้าง แต่ก็หาข้อสรุปไม่ได้ จนมาวันหนึ่งน่ะชาวบ้านที่กกตูมเขาได้ยินกลุ่มบุคคลในกลุ่มบุคคลนั้น ก็มีคนหนึ่งได้เรียกฝ่ายที่เสียหายไปพบ ณ เวลานี้ เขามาจากบ้าน นานแล้ว เขาก็รู้ว่าอะไรคืออะไร มี บางนโยบายเขาก็ต้องทำตามนโยบายของเจ้านายดังนั้น ต้องให้ฝ่ายผู้เสียหายต้องเลือกว่าจะไปลงที่ใคร เขาน่ะจะได้กลับไปเสียที ต้องมานอนโรงเรียนระดับใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะ ชักจะไม่ไหวแล้ว นั่นคือจุดเริ่มต้น จะต้องคัดเลือกแล้วว่าจะเลือกใคร หลังจากนั้นก็น่าจะประมาณปลายมิถุนายน 63 มีวันหนึ่งครอบครัวฝ่ายผู้สูญเสีย ถูกเชิญไปที่สภ.กกตูม วันนั้นทนายก็ดูโทรทัศน์ กลับมาค่ำๆใช้เวลา 7 ชั่วโมง ทนายก็รู้ว่าไม่ได้สอบสวน คิดไว้แล้วว่าจะต้องมีอะไร แปลกๆ คืนนั้นน่ะ หลังจากที่สองท่าน ได้ไปที่กกตูมแล้ว กลับมาที่บ้านก็ระดมพี่น้องพ่อแม่มาพูดคุย คนที่ไม่ได้ถูกเชิญคือลุงพลป้าแตน ทำไมน่ะคุยเฉพาะกลุ่มคนอื่น ทำไมลุงพลกับป้าแตนน่ะไม่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมประชุมอันนี้เราเริ่มสงสัยละ จนอีกเช้าวันหนึ่งน่ะฝ่ายผู้สูญเสีย ผู้เสียหายนั้นก็ให้ข่าวก็สรุปว่าสงสัยลุงพล ก็มีนักข่าวมือดีถามว่าทำไมสงสัยมาที่ลุงพล ก็เผลอพูดไปว่าเจ้าหน้าที่เขาให้สงสัย ฝ่ายผู้สูญเสียนั้นเขาพูดเอง ทำไมน่ะหวยมาออกที่ลุงพล เพราะลุงพลตอนนั้นสภาพแย่มาก ฝาบ้านไม่มี ยังมีเสียงกระซิบมาว่า เอาไปก่อน เอาไปก่อนเถอะ เดี๋ยวไปหลุดที่กระบวนการยุติธรรม มันก็เลยต้องเลือก แต่มันจะมีคำถามว่าการเลือกมันเลือกได้เหรอ ผู้สงสัยน่ะ ผู้ต้องสงสัยมันแปลกนะ ไม่ใช่เลือกซื้อของนะ แต่ทำไมต้องเลือกอะ ทำไมไม่หาคนจริงๆ ทำไมต้องกลายเป็นคนที่ถูกเลือก ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายนิทัศน์ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้อยากจะพูดถึงประเด็นหนึ่งที่ว่าฝั่งตรงข้ามเขา ได้เปลี่ยนแปลงแผนงาน เขารู้ว่าตอนนี้น่ะ องค์ปู่ทำลายลุงไม่ได้ แล้วเรื่องคดีในศาลน้ำหนักน้อย เขาก็พยายามจะแยกน้ำออกจากป่า แยก FC ของลุงพลให้หนีห่างจากลุงพลมากที่สุด เพื่อจะให้ลุงพลน่ะไม่มีกำลัง ไม่มีคนสนับสนุน ไม่มีกำลังทั้งกำลังคนและกำลังทรัพย์ คนเราน่ะถ้าไม่มีกำลังคนและกำลังทรัพย์ มันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ อันนั้นเป็นการดิสเครดิตทำลายองค์ปู่ทางอ้อมด้วย ประเด็นนี้ทางฝ่ายนู้นเขาลามไปถึงป้าแตนอย่างเช่นเอาชีวิตส่วนตัวของป้าแตนมาวิเคราะห์ล้อเลียนเหมือนกับป้าแตนไม่ใช่แม่ศรีเรือน คนสมัยใหม่ไม่มีแล้วแม่ศรีเรือนไม่ใช่ยุค50 ปีที่แล้ว โดยเฉพาะคนบ้านนอกทำไร่ทำนาไม่ว่าหญิงหรือชายก็จะกลายเป็นชาวไร่ชาวนาไปน่ะ สิ่งที่เขาพูดมันกลายเป็นว่าผิดยุคยุคปัจจุบันชายไทยน่ะไม่ได้หาแม่ศรีเรือนมาเป็นแม่บ้านแล้วนะ จะหาเฉพาะคนที่ร่วมกันทำมาหากินเป็นหลัก การไปพูดทำลายเครดิต ไปเรื่อยๆ หลงทางไปกับเขา ตัดกำลังไปเรื่อยๆอย่างน้อยน่ะ สุดท้ายเครดิตของลุงพลป้าแตน ไม่มากก็น้อยถ้าคนไม่เข้าใจก็มองลบ เพราะฉะนั้นน่ะจากแผนเอาติดคุกก็ทำยาก แผนทำลายเครดิตลุงพลเรื่ององค์ปู่พญานาคก็ทำไม่สำเร็จเพราะว่าเรื่ององค์ปู่พญานาคมันจบแล้ว ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ปกรณ์ภักดีธรรมได้พูดไว้ดังนี้ครับวันนี้จะมาพูดถึงทนายช้างดาวช้างดาวที่แปลว่าเกิบ ก่อนหน้านั้นเราจะเห็นทนายท่านนี้เล่นทนายอุทัยในเรื่องราวต่างๆที่วิเคราะห์เรื่องคำร้องที่ว่าจะต้องอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์ ช่างพอพาน ไม่ต้องไปอุทธรณ์อะไรแต่ทนายช้างดาวบอกว่าจะต้องอุทธรณ์นู่นอุทธรณ์นี่นั่น ท้าทนายอุทัยว่าดีเบตกันไหมสุดท้ายมาคำตอบชัดเจนคือไม่จำเป็นต้องอุทธรณ์เห็นไหมขนาดทนายอุทัยโดนบูลลี่ว่านั่นนี่ ด้วยความเป็นเนติบัณฑิตการดูอะไรมีวิสัยทัศน์และมุมมองที่ไกลกว่าทำให้ชนะมาแล้วถึงแม้จะชนะก็หาว่าเขาไม่เก่งสู้ไม่ได้เถียงไม่ทันแต่ไม่เก่งเนี่ยเก่งกว่าคุณเยอะคุณวิเคราะห์ให้ถูกเหมือนเขาสักเรื่องสิ ต่อมาเรื่องน้องสาวทนายอุทัยทนายนงเขาหาว่าการวิเคราะห์คดีน้องผลไม้ที่ดาวอังคารเป็นลักษณะที่ว่าอวยแต่จำเลยอวยลุงขาดซึ่งข้อเท็จจริงเน้นไปเพื่อที่จะอวยจำเลยอย่างเดียว เมื่อผมฟังแล้วการที่ทนายนงเขาวิเคราะห์ไปตามลักษณะที่เกิดขึ้นตามรูปของคดี วิเคราะห์ได้ดีมากๆในมุมมองของผม ประชาชนเราได้ความรู้ ถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาอ้างอิงมาน่ะทางฝั่งลุงพลก็ไม่ผิด ก็เขาเชื่อมั่นในลุงไง ตามหลักฐานคุณก็เอาไปบูลลี่ว่าเขาน่ะ พูดไปเรื่อยไปน้ำไหลไฟดับ สงสัยน่ะไม่ได้คุยมานานอยากจะคุยเหลือเกินแม้ตัวคุณน่ะก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ไม่เห็นคุณวิเคราะห์อะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคดีนี้ เอาอีกแล้วพอสายๆมาน่ะมีการพูดถึงว่าซุปเปอร์แปะ หมายถึงทนายนิทัศน์ พูดมา3คนเขาเล่นกับเนติบัณฑิต3คนเลยทั้งที่เขาน่ะยังไม่ได้เป็นเนติบัณฑิตความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้อย่างนี้ครับ ขนาดน้าตอเต่าน่ะยังไม่ถูกกับนางกุลาเลยขนาดเป็นพี่น้องกันแท้ๆยังไม่ถูกกันเลยนับประสาอะไรกับสายลับ101ผมไม่แปลกใจหรอก น้าต่อเต่าน่ะนี่ก็ร้ายยังไม่ถูกกันเลยเป็นพี่น้องกันแท้ๆพวกมึงน่ะทำอะไรรู้อยู่แก่ใจ ไอ้คนที่น่าสงสัยน่ะมึงไม่สงสัยมึงกลับมาสงสัยคนที่เคยช่วยครอบครัวมึงในยามที่มึงลำบาก ในยามที่มึงน่ะไม่มีตังติดตัวแม้แต่บาทเดียว ยามที่ลูกมึงป่วยยามที่มึงไปธุระน่ะใครเป็นคนเลี้ยงลูกมึงนะนางกุลาใจบาป วันนี้มึงออกมาพูดแบบนี้มึงแม่งชั่วพูดไม่มีสติพูดเพื่อเอาคอนเทนต์พูดเพื่อเรียกสติกเกอร์ FC อยากรู้ไหมว่าทำไมมันถึงต้องถีบหัวส่งสายลับ101ออกเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังความจริงอยู่ตรงนี้ ที่มันถีบหัว สายลับ101ออกเพราะว่าสายลับ101มันล่วงเกินคำสั่งของมัน สายลับ101อยากจะรู้อะไรบางอย่างแต่นางกุลาใจบาปดันรู้ทันสายลับสายสืบน่ะสืบอะไรไม่รู้แต่นางกุลาดันรู้ทันเลยน่ะ เลยถีบสายลับทิ้ง เพราะสายลับนั้นพยายามสืบอะไรสักอย่างแต่นางนี่น่ะไหวตัวทัน มันมีความลับซ่อนอยู่ มึงระแวงแม้กระทั่งพ่อตัวเอง ระแวงแม้กระทั่งแม่ตัวเอง ระแวงแม้กระทั่งลูกตัวเองทุกวันนี้น่ะ มึงน่ะก็ระแวงไอ้แป้ง แต่มึงน่ะสร้างภาพว่ารักกันระแวงทุกอย่างอีกไม่นานหรอกลูกมึงนี่แหละจะออกมาแฉมึงเอง